ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี POK Fishing ทุกท่านครับ วันนี้ไม่ได้ออกตกปลาฮะพานานาออกสำรวจหมายฮะ สถานการณ์น้ำตอนนี้ นั่งตกไม่ไหวครับ ท่วมทุกพื้นที่ครับ ไปครับนานะไปดูสถานการณ์น้ำกันครับ ครับคลองนี้ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกคลองห้วยส้มฮะ หลายๆ อี พี ฮะที่เราเคยมานั่งตก ทำคลิปกันฮะคลองนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลองนี้แหละครับ นี่ฮะ ดูสถานการณ์น้ำฮะ ไหลเชี่ยวครับ นะครับหลายๆ อี พี ก่อนที่เรามาทำกันนะฮะ นะครับแถวๆต้นไม้ใหญ่ข้างหน้านะครับ เนี่ยฮะจุดที่เราเคยนั่งกันฮะต้นไม้ใหญ่ฮะ ไปดูครับ ครับก็น่าจะเป็นจุดตรงนี้นะฮะที่นั่งกันบ่อยๆที่มีสะพานนะน้ำท่วมไปแล้วครับมิดมองไม่เห็นแล้วครับ โอ้โหขึ้นมาถึงโคนก้ามปูฮะปกติเราจะนั่งตรงนู้นฮะ ริมริมน้ำทางนู้นฮะตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากระมังครับ ครับเดี๋ยวไปดูท้ายฝายครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูสถานการณ์น้ำท้ายฝายครับ ไปครับ ครับนะฮะสถานการณ์หน้าฝายตรงนี้เราก็เคยมานั่งฮะหน้าฝาย ครับดูน้ำท้ายฝายฮะมองไม่เห็นเลยครับไม่รู้เลยครับว่าจะเป็นฝายครับ ไหลแรงมากครับเชี่ยวกราดเลยฮะน้ำ ครับตรงนี้จะเป็นส่วนของคลองยางฮะที่เชื่อมต่อกับคลองส้มอีกทีครับ อ่ามีนานาหลายท่านฮะ ลงข่ายหวานแหครับ หาปลาฮะช่วงนี้น้ำหลากฮะ ใครมีอะไรก็อันนั้นแหละครับแหบ้างครับข่ายบ้างครับ นะฮะตรงนี้จะเป็นส่วนของ คลองยางครับนี่ครับ จะเชื่อมต่อกับคลองส้มอีกทีฮะไปดูครับ ครับนี่นะฮะนี่เป็นคลองส้มครับ ที่คลองยางมาเชื่อมต่อกับคลองส้ม ตรงนี้เราไม่เคยมานั่งครับ แต่ก็เป็นหมายมหาชนนะส่วนใหญ่นาๆก็จะมาลงกันแถวๆตรงนี้แหละครับ เป็นหมายมหาชนครับ แต่ตอนนี้ฮะดูฮะ ไม่มีที่เลยครับหาที่นั่งไม่เจอเลยครับ เต็มพื้นที่หมดเลยครับน้ำครับ ไหลแรงด้วยครับ ครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของคลองส้มฮะ พานานาชมครับ ท้ายสะพานนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้นฮะตรงนี้ฮะนี่ฮะ บริเวณตรงนี้ครับจะเป็นฝายน้ำล้น แต่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่าน้ำท่วมปิ่มเสมอกันหมดเลยครับนี่ครับบริเวณนี้ฮะที่เป็นฝายน้ำล้น ไม่มีเลยครับล้นฮะน้ำเต็มหมดครับ ไปครับชมต่อครับ ครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งฮะที่เราเคยมานั่งกันฮะโคนตุ้งกับปูใหญ่นี่ฮะ หลาย อี พี ครับ ตอนนี้ครับดูน้ำฮะ ไหลขึ้นมาบนถนนเลยครับปิ่มขึ้นมาครับ นี่ครับสถานการณ์ฮะ น้ำตอนนี้ฮะตรงนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ เนี่ยบริเวณตรงนี้ฮะจะเป็นฝายน้ำล้นฮะ น้ำเยอะมากครับ มวลน้ำเยอะมากเลยครับตอนนี้ นี่ฮะ ไหลแรงครับ ไหลแรงมากเลยครับ โอ้โหน้ำไหลแรงครับ นี่ฮะหลายๆ อี พี ฮะของนี้ฮะ ที่เราเคยมาทำกัน น้ำขึ้นมาบนถนนเลยครับ นี่ฮะบริเวณแถวนี้ฮะจุดที่เรานั่งกันก็ นี่ครับแถวๆนี้นะครับ สวนต้นมะปูใหญ่นี่นะครับนี่ฮะบริเวณนี้ฮะที่เราเคยนั่งฮะ ฮะนี่บริเวณหน้าฝายครับนะดูนะฮะ เยอะมากครับ นี่ครับจุดนี้ครับที่เรานั่งกันบ่อยมากเลยครับที่ได้ปลาตะเพียนนะ ส่วนใหญ่คลองนี้จะมีแต่ปลาตะเพียนนะที่ทำขาดทำหลุด บ่อยๆฮะตรงนี้ฮะซุ้มคำเทศที่ว่าครับนี่ฮะ ปริมเลยครับนั่งไม่ได้แล้วครับติดถนนเลยครับน้ำครับ ไปครับ ไปครับนะดูสถานการณ์คลองส้มฮะ อยู่ในเขตอำเภอพัฒนานิคมฮะจังหวัดลพบุรีครับ สถานการณ์ของ คลองส้มนะครับ ที่พานานาชมนี่คือคลองส้มนะครับ ไปครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากถึง เอฟ ซี POK Fishing ทุกท่านนะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ครับน้ำยุบเมื่อไหร่ฮะ จะออกตกปลาทำคลิปให้นานาดูครับ สำหรับนานาที่เข้ามาดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วสุดท้ายนี้ก็ขอให้นานาทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ